ปึ๊บ โอเคครับ วันนี้ก็มาเรามาหา EP 2ดีกว่าเออมาทำ EP 2เนี่ย สวัสดีครับ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรอยู่ครับ
จ๋า มากเลยครับ โคตรดีครับผมใช่เพลงดี
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรอยู่ครับ สักคนสักคน
What A Life ครับ
What A Life โอเคถ้าให้แบบพี่ขอทำ MV ได้ไหม
ได้พี่ได้
ได้ไหม
ได้
ไปดูกันเลยครับ ไป
บอกพวกน้องๆกันไปดูครับ ตอนนี้กูอัดอยู่สตูปิดมึงควรแหกตาจะดูชัด ให้พวกมึงมาดูแต่ที่กูฟรีสัตว์เหมือนคลื่นที่กูซัดที่สนิทเหมือนอยากให้กูชีดพวกกู smoke weed ไอ้สัตว์
What a light, what a light, what a light, what a light, yeah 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 what a light, กูมากับมาที่แกงกูโนที่กูใส่ LV เทคโดนที่กูใส่ไปหลายที่เธอบอกว่าเด็ดจริง Look at my feet she's sorry I'm a fucking crazy crazy.
บอกไว้ก่อนมึงอยากตอนนี้กูมากันอย่างเดือดไอ้กูตบจนมึงสลบมีเพื่อนมึงไหมเดี๋ยวกูตบเผื่อ ไม่ต้องมาแซงว่าทำกล้า กูเห็นหมดแล้วมึงทำบ้า มึงอย่ามาห้าวเป็นทำท่า เดี๋ยวมึงโดนไนกี้กูยันหน้าไอ้ ถึงตบยันสลบ18ตลบ และมึงก็อย่ามาสนกูบอกไว้คำเดียวชีวิตมึงจบ ตอนนี้กูอยู่กับพวกถ้ามึงยังอยากเดี่ยวมึงเข้ามาลองดิ กูให้มึงเลือกสองอย่างมึงจะเอาลูกตีหรือจะเอาลูกซอง
แก้วอยู่ข้างในกูซิมบอกพวกน้องๆกันไปดูครับ ตอนนี้กูอัดอยู่สตูปิดมึงควรแหกตาจะดูชัด ให้พวกมึงมาดูแต่ที่กูฟรีสัตว์เหมือนคลื่นที่กูซัดที่สนิทเหมือนอยากให้กูชีด yeah.
พวกกูมาถามพวกกูปากมาทอนรอทำมึงพุ่งหลามกับอยู่ในรอดอเป็นเฟียโยชิตได้เวลาต่อกรนี่มันชีวิตจริงไม่อิงกับการขอพรใจแรกใจไม่มีการต่อรองถ้าเนื้อมึงถึงกูอยากจะขอลองรวยด้วยตัวเองกูไม่อยากจะขอพ่อ We came for nothing ตอนนี้ขอกูออกนอก yeah light up ไปก่อน light up พวกมึงรู้ที่เข้าวิน fuck it up ฟังให้ชัดมึงควรฟังให้ชัดว่ามึงเป็นและคำควรฟังให้ชัดไอ้
หน้ากูแค่พังเหมือนเกลือทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อพูดแล้วว่าเด็กแกล้งพูดแล้วว่าเด็กแบกพวกกูเลยแบก
อยู่กันหกคนพวกกูชายแท้ ตอนนี้อารมณ์พวกกูหายแล้ว สิ่งที่กูบอกพวกกูทำมาตลอดอาจจะตายแต่ว่ากูจะไม่อายแล้ว พวกโกอินเตอร์บอกสไตล์ไทย ไม่สนว่ายังไงหรือสไตล์ใคร พวกกูมารวมกันแล้วก็เอามาผสมแล้วกูวัดได้หมดไม่ว่าชายใด เมากันวันศุกร์จนถึงวันจันทร์อ่ะแล้วพวกกูนั่งเมาควันไม่ชอบอารมณ์ที่มันเมามันแต่กูชอบชวนเพื่อนกูมาเมากัน
Run that shit, run that shit, run that shit, run that shit, Gang we crazy, gang we crazy, gang we crazy, gang we crazy.